ผลิตภัณฑ์น้ำปลาหวานคุณเนาว์ มีจุดเริ่มต้นมาจากเดิมทีตนเองนั้นชื่นชอบการรับประทานน้ำปลาหวานอยู่แล้ว จึงได้คิดค้นสูตรของตนเองขึ้นมาเพื่อไม่ให้เหมือนใคร ได้รับผลการตอบรับที่ดี อีกทั้งยังเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัว จึงทำให้ผลิตภัณฑ์น้ำปลาหวานคุณเนาว์ เป็นอีกสินค้าหนึ่งที่โดดเด่นเป็นอย่างมาก
ค่ะอ๋อนวรัตน์ ล้ำสกุลนะคะผลิตสินค้าคือน้ำปลาหวานนะคะน้ำปลาหวานคุณเนาค่ะตาตำรับเพลินสินค้าตัวนี้เป็นสินค้า season น่ะนะคะ มันจะมีช่วงขายคือตั้งแต่เดือนธันวาถึงเดือนเมษา คือช่วงนั้นก็จะมีออเดอร์แต่ปกติออเดอร์ของเราจะเป็นออเดอร์ต่างประเทศหมดนะคะไม่ได้ขายในบ้านเราอะนะคะ คือเราจะส่งแถบเอเชียค่ะเช่นอินโดมาเลเวียดนาม เวียดนามไปเปิดตลาดแต่ยังหาลูกค้าไม่ได้ก็มีเขมรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราทำการส่งออกอยู่ปัจจุบันนะคะแต่ในตลาดบ้านเราไม่ได้วางเลยอะค่ะเพียงแต่มาออกตามงานโอท็อปอะค่ะ คือการผลิตอะนะคะก็คือเราเตรียมวัตถุดิบก่อนนะคะเช่นน้ำตาลหัวหอม หัวหอมก็ทำความสะอาดแล้วก็มาซอยพริกนะคะทำความสะอาดแล้วก็มาบดนะคะเรานำน้ำตาลมากวนนะคะกับน้ำปลา กวนกับน้ำปลาให้ได้ที่แล้วก็เติมหัวหอมเติมพริกเติมกุ้งแค่นี้ค่ะ
ด้วยความเอาใจใส่ทุกขั้นตอนการผลิตความสะอาดที่ได้มาตรฐาน จึงทำให้ผลิตภัณฑ์น้ำปลาหวานคุณเนาว์ เป็นอีกสินค้าที่น่าเป็นของฝากอย่างมาก สนใจสั่งซื้อสินค้าได้ที่บ้านเลขที่ 90/36 แขวงบางชัน เขตคลองสามวา จังหวัดกรุงเทพ หรือโทร 086-345-5689 หรือโทร 0849442549 ติดต่อคุณเนาวรัตน์ ล้ำสกุล